มาออกมามารออยู่นี่ให้แม่บีทำข่าวข้าวให้แป๊บหนึ่ง
เพชรอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง ใจเย็นๆนะคะ หน่อยตรงนี้มาตรงหน่อย มันหิวหิวโลดมันจังกิน
เอาใส่อีกน้ำนั่น
โอ้ยเบิ้งก็จะเฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปก็สิป้อน
เอามานี่ข่อยป้อนมันเอง
เดี๋ยวมันโลเด้อ
มาบัดนี้มา มา นั่งนี่เร็วๆ อ้าม อันนี้ไหม
เรียกมา มายายป้อนมาเร็ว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 
มันบ่กิน เอาไหมเอาไหม
ต้องมีใจเย็นๆกับเด็กน้อยซุ่มนี่
เทียบปะ
นั่งลง
บ่กินเอง
กินเองไม่ได้ดอกมันสิเลอะโอ้
เจ้าแห่งเกิดกว่าบ้านกินเองคุณอยู่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นมันคายตอน ยาพี่เพชรพี่พ่อยยา หนึ่ง
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เอาก่อนเอาก่อน เจ้าคือเอาสอดหน่อยมาป่วนหลาน เอาสอดหน่อยมาป่วนส่วนใหญ่ไปเนี่ยเป็นปากก็
ช่วงนี้ล่ะ ส่วนหน่อยมัน มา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  โอ้ยายป่อนยายป่อนลูกยายป่อนยายป่อน ยายป่อนยายป่อนเป็นไงมันหิวสิล่ะ อ้ำหนู
เอาส่วนหน่อยมาป่อนมันใหญ่โพด
โอ้ส่วนหน่อยกับนี้ค่ะ
มันสิปากกว้าง
ส่วนหน่อยกับนี้ค่ะเอาพี่เพชรนะ เก่งมากเลยเอาพี่เพชรนะ ลุกขึ้นดีๆ ลุกขึ้นดีๆ จิ๊บจิ้มด้า
เออเซ็ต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 เอาเซ็ตนี่ออกนี่เซ็ตเซ็ตเซ็ตนี่เซ็ตนี่เซ็ตนี่เซ็ตเซ็ตเออเซ็ตเอาทิชชู่เซ็ตลูก เอาทีมมาดิเอาทีม
เก่ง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  เก่ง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  เก่งมากเลยค่ะ
เอาป้อนหนูด้วย
กินมัดนี่ก็สุดยอดแล้ว มา อ่ะ พี่เพชรนะ กินได้เลย เก่ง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  อย่า
อร่อยไหมคะ
อันนี้
อร่อยไหมคะ
ต้องตื่นที่สู้ต้องกินเขาต้องกินที่สู้ มามัมมามัมมามัม นั่นแหละ โอ้พี่พลอยก็เก่งมากเลย
เดี๋ยวลุงจะออกไปเอา แม่มันจาเอาของมาฝากไว้ที่ป้อมยาม
ลูกบอกมา
อ๋อ อาร์ตทำไมอาบน้ำนานจังคะ อาร์ตอาบน้ำนานจัง
อะลูกอ่ะ อืม
สวัสดีคุณย่าศรีนวลแล้วสวัสดีคุณย่าศรีนวล
พี่เพชรพี่พลอยอ่ะ พี่พลอยอ้ำอ้ำตะละอ้ำตั้มตั้ม ตั้มตะละอ้ำตั้มตั้มจ้าป้าป้ากำลังอ่านกล้อง
สวัสดีคุณย่าศรีนวลยังลูก
มัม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  อ้ำเก่งมากเลย จ้า พี่เพชรเก่งมากเลยค่ะพี่เพชรกินข้าว พี่พลอยก็กินข้าวค่ะเอาพี่พลอยอ่ะ พี่เพชรจะกินตับแล้วนะพี่เพชรจะกินตับแล้วนะ
จับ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 
ตับตับตับ เอาพี่เพชรเอาพี่พลอยกินตับกินตับกินตับนะกินตับกินตับ